สวัสดีครับทุกคนพบกับผม ARMNTP อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามอย่างดีนะคะที่สาวๆ 4EVE ของเรานะครับจะ comeback นะฮะทุกคนแล้วก็มาพร้อมกับ MV ใหม่แล้วก็อัลบั้มใหม่แล้วก็เหมือนจะเป็นคอนเซปต์ใหม่ของเขาด้วยนะครับขอออกตัวก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่ใช่แบบติงฟังเพลง 4EVE เลยนะครับแต่ว่าเพื่อนของเราครับนางนี้เลยนางก็แบบเปิดกรอกหูเราทุกวันนางว่านี่คนนี้สวยนู่นนี่นั่นสวยอะไรแบบนี้ใช่ไหมจนเราแบบเฮ้ยฉันชอบเลยแก ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ติดตาม 4EVE มาโดยตลอด และฉันก็ฟังเพลงของ 4EVE มาโดยตลอดเลยทุกคน อ่ะ ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ MV ของเขาเนี่ยจะปังจะน่ารักขนาดไหนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออาร์มได้ดูตัว trailer ของเขาไปแล้วนะก็คือปังดีงามมากทุกคนก็คือสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction กับเพลงข้อยกเว้น 4EVE กันค่ะทุกคนก็รอก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้อาร์มอยู่ในรอบเปิดตัวของเขาเลยก็คือแบบจะตกเทรนไม่ได้แล้วแม่เพราะว่าฉันชอบ 4EVE มากตอนนี้ก็ชอบทุกคนชอบสุดอ่ะใกล้จะมาแล้วแหละทุกคน ซึ่งคอนเซปต์รอบนี้แบบดูมีความล้ำมากขึ้นนะครับ แล้วก็วิดีโออะไรของเขาเนี่ยดูแบบดูเป็นคอนเซปต์ดูเป็น 4EVE มากยิ่งขึ้นนะทุกคน ตอนนี้จะมาแล้วทุกคนไปเราไป react พร้อมๆกันเลยทุกคนตื่นเต้นมาก
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอ
ตัวเรียนสวยมาก
แค่เธอได้ลองมองเธอเห็นความจริงที่
วันนี้มายเลิศ
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเล่น
โอ้ยสวยมากทุกคนคือสวยมากแม่ ความเล็บ
พอถึงเพียวเขาผม
เต้าออม
ขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ like to have fun เป็นได้ไหมหากว่าฉัน
โอ้ยเสียงเพราะขึ้นเยอะมาก
แต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาให้เธอให้โอกาส
อืม
รับรอง you will change your mind
สวยอ่ะ อืม เล็บ
ขอโปรดเธอรอก่อน
อาอายเหรอ
ให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง
อาอายจริงดี โอ้ยอายดูเปลี่ยนไปมาก อันนี้ไฟเมื่อกี้พันแน่เลย พันหรือไฟ ถ้าเราผิดเราขอโทษด้วยนะ
ให้เธอผิดหวังให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้น
ฮันน่า
ไหม
ฮันน่าสวยมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮันน่าสวยมาก
เธอว่างไว้แค่เธอได้ลองมองเธอเห็นความจริง
มายคือดาราสาวท่านหนึ่งเลย
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเล่นฉันอาจจะดู fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใครแม้ไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้แต่
สวยอ่ะ
Don't judge the book by the cover อย่ามองภายนอกแล้วก็
โอ้ยโจรินโจรินทำไมยิ่งยิ่งสวย
รู้ว่าฉันนั้นเป็น
สวยมากแบบ
เพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วมันก็
ทำไมเธอสวยขนาดนี้
โปรดเธอรู้
โอ้ย
ก่อนให้เธอ
เอ็ม วี คือสวยมากทุกคน
สักครั้ง
โอ้ยอาอายน่ารัก
โปรดอย่า
อันนี้ฉันเป็นเก้งนะฉันเขินมากเลยแบบฉันดูแบบฉันยังเขินนะเอาดี
ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม
ๆอืม Celebrity
อย่างเธอว่า
just human
เธอได้ลองมองจะเห็น
อืมโอ้ยแต่แบบแฮนน่าคือสวยมากๆเลย เอ็ม วี นี้
โอ้ฉันนั้นรักเธอ
ไม่เคยเว้น โอ้ยโจลินละมุน
ไม่เคยเว้นไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
เนี่ยฉากจบทุกคนคือสวยมาก เลิศ ยังไม่จบ โจลินแบบ เท่มาก เลิศแม่ เพลงเลิศเพลงดีเพลงเด็ดเพลงดวง เออเอาสิ โอ๊ยฉันประทับใจ ประทับจิตประทับใจ งงนะ พวกเธอเป็นพวกเธอเป็นชะนีที่ตกเก้งอย่างฉันได้ เพราะว่าแบบ นางคือน่ารักมาก นางคือน่ารักมากฉันดูแบบฉันก็ยิ้มตามทุกคนโอ้ยกลุ่มเอย โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะฮะกับการ react เรารู้สึกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราพูดเยอะมากที่สุดนะกับการ react ที่ ทั้งหมดทั้งมวล เพราะว่าทุกคนคือน่ารักคนคือสวยมาก เออเอาดีๆแม่ โอเคเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าตามคอนเซ็ปต์ของช่องเราอยู่แล้วว่าเราจะดูสองรอบทุกครั้งนะ ก็คือรอบแรกเราก็ดูตอนที่เขา premiere ไปก่อนแล้วก็รอบต่อไปเราก็จะมาตั้งใจดูให้มากกว่าเดิมนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เป็นยังไงเราจะเงียบแล้วก็มาดูอาอาการกริยาของเราว่ามันเป็นยังไงบ้างนะทุกคนไปไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองเธอเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น พอ สูงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ like to have fun เป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นตามนั้น แต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาที่จะให้โอกาส รับรอง you will change your mind แต่อยากขอโปรดเธอรอก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง และอยากขอโปรดอย่าเพิ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้เธอไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้นฉันอาจจะดู fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใคร และไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้ แต่ don't judge the book by the cover อย่ามองภายนอกแล้วก็ call it over แค่เธอได้ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไง เพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วมันก็อยากขอโปรดเธอรอก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้งกันสักครั้งและอยากขอและอยากขอโปรดอย่าเพิ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้ แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้นไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
โอ้ my god แต่อย่างสงบ ศพสีชมพู เพื่อนๆ มันเกินไปไหม เอ็ม วี ก็สวยเพลงก็เลิศและแบบ โฟร์ อีฟ ทุกคนก็คืองานดีสวยละเอียด โอ้ my god จะดีกันตาย เอาดีๆแบบทายตอนแรกที่แบบตอนนี้เขาไม่แข่งขันอะไม่ได้เป็นแฟนคลับอะไรขนาดนั้นนะแต่พอมาฟังพอมาเสพเยอะๆแล้วเนี่ยเป็นแฟนคลับโดนตกเฉยฉันคนหนึ่งเลยบอกเลยโอ้ฉันชอบ ถูกใจแม่ <laughs> โอเคนะครับทุกคนนี่ก็คือ React ของ อาร์ม ในครั้งนี้นะจะบอกว่าเป็นการ React ที่อาร์มพูดเยอะมากที่สุดก็ว่าได้เลยนะในการ React เพลงมานะครับก็สำหรับใครที่ชอบอาร์มมา React อะไรแบบนี้นะก็กดไลค์กดแชร์กดกด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนช่วยกันดูช่วยกันแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากฝากมือ React มือใหม่อย่างอาร์มคนนี้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย